ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับ สิบ นิ้วแบรนด์ Knack Audio นะครับ แรมสี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota Alphard นะปี สองพันสิบหก ได้อย่างลงตัวนะครับหน้ากากใช้ของใหม่นะเรียบร้อยนะครับมีช่อง support จอ สิบ นิ้ว ช่อง support ช่องลมแอร์แล้วก็ช่อง support ไฟฉุกเฉินนะครับย้ายมาอยู่ที่หน้ากากใหม่นะครับติดตั้งตรงรุ่นสวยงาม ติดตั้งแล้วนะครับฟังก์ชัน control ที่พวงมาลัยเดิมใช้งานได้เช่นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมดสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายใช้ได้ครบนะครับกล้องหลังเดิมนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อให้ใช้งานร่วมกับ จอใหม่ได้นะครับตัวนี้ การใช้งานเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม นะครับได้แตะเข้ามาที่ เอฟ เอ็ม แล้วก็ค้นหาคลื่น อ่าแตะค้นหาคลื่นต่างๆ หากเจอคลื่นที่ถูกใจแล้วนะครับก็สามารถล็อก เอาไว้ได้นะครับนี่หกช่อง หนึ่งถึงหก นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็ม สอง เอฟ เอ็ม สาม ได้แต่ที่แถบความถี่นี่นะครับสามารถเปลี่ยนได้ ตัวนี้แล้วก็สามารถเล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี ได้นะครับเราก็จะมีพอร์ตต่อ ยู เอส บี นะครับเอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายสองพอร์ตนะครับตัวนี้ก็สามารถเสียบต่อเพลงหรือว่าวิดีโอได้นะครับหากโหลดเป็นเพลงมาก็แตะมาที่เพลงนะครับก็สามารถค้นหาไฟล์มีเดียต่างๆจากแหล่งที่จะเก็บได้นะครับหากโหลดเป็นวิดีโอมาก็แตะมาที่วิดีโอนะครับก็จะสามารถค้นหาไฟล์วิดีโอต่างๆจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อบลูทูธเราก็แตะเข้ามาที่บลูทูธนะครับดูชื่อ บี ที แปดสามห้า สี่ นะครับรหัสศูนย์ สี่ตัวนะเราก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับโดยที่มีไมค์บลูทูธนะครับติดไว้เหนือกระจกมองหลังนะไม่เกะกะนะครับแล้วก็รับเสียงของเราได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับแตะเข้ามาที่รูปโน้ตเพลงก็สามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้นะครับง่ายๆนะครับตัวนี้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็สามารถแตะเข้ามาที่แอป Z-Link อ่าตัวนี้ก็แตะเข้ามาเพื่อเชื่อมต่อได้แตะที่ฟันเฟืองอ่า ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายและเสียบสายได้นะครับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตัวจอสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นะครับนี่ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเช็คเวลาให้ตรงใส่บัญชี Gmail ให้เรียบร้อยอัปเดตแอปต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถแตะเข้ามาใช้งานแอปได้เลยนะตัวนี้แตะเข้ามานะครับค้นหามีเดียต่างๆที่แอปที่เราชื่นชอบนะครับ อ่าเราก็จะสามารถแตะเข้ามาใช้งานได้เลยง่ายนะครับตัวนี้ นี่ ใช้งานไวนะครับรวดเร็วทันใจ นะครับค้นหาง่ายนะครับตัวนี้ อ่านะครับแตะรูดขึ้นนะครับเพื่อค้นหามีเดียอื่นก็ ประมาณนี้แล้วก็สามารถแตะ ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางนะครับเป็นของ Google Map แตะเข้ามาที่ Map อ่าก็จะสามารถค้นหาเส้นทางได้นะครับ แตะนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาเส้นทางเช่น นครนายกนะครับ แล้วก็แตะเส้นทาง แตะจุด แตะเริ่ม อ่าตัวนี้ก็สามารถที่จะค้นหาเส้นทางแล้วก็นำทางให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้แบบแม่นยำและรวดเร็วนะครับ สามารถแบ่งใช้งานนะครับสองหน้าจอได้นะครับ ก็สามารถแตะมาที่รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แตะแล้วแตะหัวแอปนะครับ แล้วก็แบ่งจอ นะครับ แล้วก็แตะแอปที่ต้องการนะครับ ก็จะใช้งาน สอง แอปในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็รวดเร็วทันใจนะ ตัวนี้แบรนด์ Knack Audio นะครับรูดแตะมาเหลือแอปเดียวง่ายนะครับใช้งานง่ายมาก ตอนกลางคืนนะครับ หากไม่ต้องการนะครับ ให้จอแสดงผลนะครับ ก็สามารถแตะที่รูปสี่เหลี่ยมกากบาท แตะ ก็เปิดได้ปิดได้ นี่นะครับ ถ้าต้องการจะปรับแสงลงนะครับ ก็แตะทีนึง แล้วก็สามารถที่จะลดแสงได้ นะครับ การใช้งานก็ถือว่าครบมากนะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ก็จะมี Equalizer หรือว่า ดี เอส พี นะแตะเข้ามา ก็สามารถเลือกแนวเพลงนะแบบสำเร็จรูปได้ แตะ Equalizer แบบปรับแต่งเองนะครับ เช็ค Fader Balance ตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม Loudness หรือว่า Control Subwoofer ได้ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งระบบ ดี เอส พี หรือว่า Time Alignment ได้ก็แตะเข้ามาที่ขั้นสูงนะครับ สามารถจะหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัวได้นะแบบแยก Channel ด้วยนะครับ ทั้ง Subwoofer แล้วก็ลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะ Center ก็มีนะครับ ถือว่าระบบครบมากนะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะได้จอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นนะครับ ใช้งานระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับ กับ Toyota Alphard ปี สองพันสิบหก นะครับ แนะนำเลยนะครับ จอ Android แบรนด์ Knack Audio นะครับ สุดยอดมากนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ